สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับที่กำลังรับชมช่องบ่าวลาพาแซบ channel เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยู่ทั้งไกลทั้งไกลนะครับอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยนะครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศ ทุ่งนาเอาบรรยากาศสวนยางนะครับมาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ที่ยัง ทำงานในกรุงเทพแล้วก็บ่ ได้กลับบ้านโดนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้แนวอยู่แนวกินครับ ได้อ่อมสมองพี่น้องอ่อมสมองงัวครับ อ่อมสมองงัวใส่ครับตัวต่อพี่น้อง นี่ตัวต่อครับ อ่อมใส่กับ ผักนางเลิศพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้องมา น้องทั้งไกลทั้งไกลทั้งกรุงเทพกรุงไทยทั้ง เมืองนอกเมืองหน้าทั้งเยอรมันเยอรมันนะครับหรือว่าทั้งอเมริกานะครับ แล้วก็ทั้งประเทศลาวประเทศลาวเมียนหมอกเมียนมาขมอกเขมรเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมากินน้ำกันครับแซ่บๆน้ำกันครับ กะก่อนอื่นกะ ก่อนที่ทำการแสดงก็ขอ อนุญาตบาดคำด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ กินก็ได้นะครับ ขอกินยาก่อนอาหารครับพี่น้อง กินวันละนิดจิตแจ่มใสครับอย่าไปกินหลายนะครับกินน้อยๆ กินพอจะกินข้าวแซ่บ บ่ต้องบอกคือสิหูจักกันดีนะพี่น้องเนาะ อ่อมแซ่บๆพี่น้อง ฝากพี่น้องนะครับเด้อ FC นะครับ จังไหนก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวลาพาแซบ channel นะครับพี่น้องทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเพจนะครับ <coughs> คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ นี่พี่น้อง ผักเขาก็มีตั้งแต่หมากมาละแหละพี่น้อง โอ้ ขมอำลำพี่น้อง <coughs> เข้ากันดีเป็นยังครับ พอดีผ่านมาจาก <coughs> ท่าแร่เมื่อเช้าครับตลาดท่าแร่ ก็เลยแวะซื้อครับในลูกต่อ หากินยากนะครับลูกต่อเนี่ย อันนี้ <coughs> อาหารอิสานขนานแท้นะครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ แขวบ่ดีครับพี่น้อง ออกค่อนท้องแล้วครับพี่น้อง <coughs> มาเด้อครับเด้อแซ่บๆน้องกันครับ ผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ ช่วงนี้ขออนุญาตพี่น้องกินข้าวเจ้าด้วยครับเด้อ ข้าวเหนียวพักไว้แล้วกันครับช่วงนี้น้ำตาลยังสูงอยู่ครับพี่น้อง ผมอำลำกันดีเป็นยังพี่น้อง <coughs> เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะครับเนาะ ทำเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย จังบ่ผิดใจผู้ใดครับ เนื้อเริ่มมาเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง <coughs> ลูกต่อครับ จะได้เนาะพี่น้องเนาะ กลัวเขาเจ้าสิไป เอามาได้ครับเสี่ยงอันตรายได้ครับเนี่ย สุดยอดครับพี่น้อง ครับเอา จังไดก็อย่าลืมฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวาล่าพาแสบด้วยครับเด้อ ฝากได้ด้วยครับพี่น้องจังไดก็ คอมเมนต์กันมาบอกนะครับใต้คลิปว่า อยากให้ผมเนี่ยเฮ็ดคลิปในแนวแบบใดเพื่อผมสิเอาเป็นแนวทางในการ เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ หรือว่าอยากให้ผม ปรับปรุงตัวแบบใดนะครับ ก็จังไดฝากพี่ฝากน้อง คอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลยพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ อ่อมสมองงัวใส่กับตัวต่อนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าสิเป็นหยังครับเดี๋ยวจะมาพ้อกัน คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ